สวัสดีนะครับ นี่คือจั๊กจั่นนะครับทุกคน นี่ครับจั๊กจั่นเราเอาเปลือกออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเมนูจั๊กจั่นผัดพริกเกลือนะครับ นี่ครับจั๊กจั่นที่เอาเปลือกออกแล้วนะครับ มาทำกันเลยนะครับ เราได้ใส่แป้งนิดหน่อยแล้วนะครับ แล้วก็ทอดนะครับ ทอดให้เขากรอบนะครับ เราจะใส่ต้นหอมพริกชี้ฟ้าและกระเทียมนะครับ นี่นะครับ ผมเช็คดูนะครับ กรอบแล้วนะครับ ต้นหอมกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปผัดให้หอมนิดหน่อยนะครับ จั๊กจั่นใส่ลงไปครับ ผัด ปรุงรสชาตินะครับ ผงปรุงรส แล้วก็ผงพริกเกลือนะครับ เหล้าจีนเพิ่มความหอมครับ และนี่คือจั๊กจั่นผัดพริกเกลือนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ทานเล่นเพลินเลยนะครับ